จป.จบไปทำอะไรครับ ผมได้ยินคำถามนี้บ่อยมากครับ สมัยที่ผมเรียนอยู่เนี่ยก็มีคนถามเหมือนกันครับว่าจบไปทำอะไร ซึ่งผมก็จะตอบไปว่าจบไปเป็นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน พอตอบแบบนี้ปุ๊บคำถามถัดมาที่ผมได้ยินก็คือว่าเป็นรปภ.เหรอ ซึ่งพอเขาตอบแบบนี้ปุ๊บ เราก็ต้องอธิบายเพิ่มเติม คำถามถัดมาก็ถามเราอีกว่าเป็น security เหรอ ก็คือดูแลเรื่องของทรัพย์สินของบริษัท ซึ่งสุดท้ายก็คุยกันวนไปวนมานะครับ เสียอารมณ์ขี้เกียจจะอธิบายมากมายนัก วันนี้ผมมีวิธีง่ายๆครับ เวลาที่เราเจอคำถามว่าจบไปทำอะไร ให้ตอบเข้าไปเลยครับว่าจบไปดูแลสุขภาพ อนามัย และความปลอดภัยของทุกคนในโรงงานครับ ทันทีที่เราตอบแบบนี้เนี่ยจะทำให้คนถามเข้าใจชัดเจนเลยครับว่าเราจบไปทำอะไร และจะไม่มีคำถามใดๆเพิ่มเติมขึ้นมา คล้ายๆกับที่เขาเข้าใจว่าครูเนี่ยก็จบไปสอนหนังสือ หมอก็จบไปรักษาผู้ป่วยคนไข้ พยาบาลก็จบไปดูแลผู้ป่วยและคนไข้เหมือนกันครับ ดังนั้นการที่เราตอบสั้นๆแบบนี้มันจะเป็นการทำให้เขาเข้าใจชัดเจนว่าวิชาชีพของเราจบไปทำอะไรครับ ก็คือว่าเราจบไปดูแลสุขภาพอนามัยและความปลอดภัยของทุกคนในโรงงานครับ